บันทึกรายการค้าวันที่ 31 มกราคม รายการที่ 5 ปิดบัญชีรายได้ค่าใช้จ่ายเข้ากำไรสุทธินะคะ เราจะเข้าไปที่โปรแกรม เลือกที่ระบบบัญชีแยกประเภทนะคะ คลิกที่ Workflow เลือกลงรายวันนะคะ สมุดรายวัน GJ เป็นสมุดรายวันทั่วไป กดโอเคค่ะ หลังจากนั้นให้เรากด F3 เพิ่ม เปลี่ยนวันที่นะคะ เป็นวันที่ 31 มกราคม 58 นะคะ โปรแกรมจะเตือนเรานะคะว่าวันที่นี้เป็นวันที่ปิดงวดแล้ว สามารถลงรายการได้ประเภทเดียวคือ Type C รายการปิดบัญชี เรากดโอเคแล้วนะคะ หลังจากนั้นโปรแกรมก็จะขึ้นมาบอกว่าต้องการปิดงวดบัญชีถึงเดือน เราจะปิดบัญชีเดือน1/58นะคะ ซึ่งถูกต้องแล้วให้เรากดโอเค จะให้เครื่องช่วยสรุปยอดลงบัญชีอะไรบ้างนะคะ ให้เราไปเลือกที่ปิดทั้งบัญชีรายได้และค่าใช้จ่าย นี่นะคะ โปรแกรมก็จะคำนวณมาให้เรา โดยจะเดบิตนะคะ เงินสด 8,000 บาท เดบิตขายเชื่อ 117,000 บาท เครดิตสินค้ารับคืนและส่วนลด 27,000 บาท เครดิตซื้อเชื่อ 109,600 บาท เดบิตต้นทุนขาย 31,000 บาท เครดิตเงินเดือนและโบนัสพนักงาน 60,000 บาท เครดิตค่าจ้างและค่าบริการ 10,000 บาท เครดิตค่าน้ำประปา 2,500 บาท เครดิตค่าไฟฟ้า 3,500 บาท เครดิตค่าโทรศัพท์ 1,700 บาท เครดิตเงินสมทบกองทุนประกันสังคม 200 บาท เครดิตค่าเสื่อมราคาเครื่องคอมพิวเตอร์ 917.26 บาท เดบิตกำไรสุทธิประจำปี 59,417 บาท เนื่องจากกำไรสุทธิอยู่ทางด้านเดบิตนะคะ แสดงว่ากิจการของเรามีผลขาดทุนนะคะ เมื่อเราตรวจสอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เรากด F10 เพื่อบันทึก โปรแกรมขึ้นมาว่าให้เครื่องรันหมายเลข voucher ให้ เรากด yes ค่ะ จากนั้นกด Escape ออกค่ะ ยกเลิกการแก้ไข กด yes เสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับรายการนี้